สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมน้าชายคนรักรถครับ วันนี้พาอาจารย์แห้งมาเก็บงานนะฮะ10 กว่าไร่ มาลงตอนบ่ายละบ่ายโมงครับ ก็เสร็จเจ้านี้อาจารย์แห้งจะไปเช็ครถรอเกี่ยวข้าวนาปีแล้วนะฮะ กลับไปล้างรถเช็คทุกจุดแล้วครับที่เคลื่อนไหวได้ เช็คทุกจุดฮะ เช็คล้าง รอลงกข15ครับกข15ก็ประมาณสิ้นเดือนนะ สิ้นเดือนตุลา ปีนี้เกี่ยวช้าทุกปีจะเกี่ยว20 ตุลาครับได้เกี่ยว อ๋อตูดจำดินเลย ดินโลมฮะ ลมๆนะครับไม่มีน้ำด้วย นี่ขนาดรถเบานะฮะเนี่ยกข79ครับ ค่อนข้างจะหนาเลยครับ แต่ ผลผลิตก็แล้วแต่บางพื้นที่ครับบางพื้นที่ก็ทำกัน ได้ไร่ละตันกว่าบางพื้นที่ก็ไม่ได้ครับ บางพื้นที่ก็700 โล600 โลฮะต่อไร่ ผมนึกถึง พี่โลกหางเมื่อก่อนนี้เลยฮะเกี่ยวช่วงประมาณนี้แหละครับ เกี่ยวก่อนมะลิฮะ ดินเนืดๆท่อมันก็จะลั่นๆหน่อยนะฮะอาจารย์แห้ง ทรงเดิมครับทรงเดิม โรงงานมายังไงอยู่อย่างนั้นครับ <laughs> อาจารย์แห้งบอกเอาอยู่ทุกรถ ได้หมดครับ รถมาก่อนไม่มีเทอร์โบข้าวหนาก็นี่ยังขับกันได้เลย รถ6 คัน มีจานแห้งคันเดียวนะครับไม่มีเทอร์โบ ก็มีโบโรงงานติดมาจากโรงงาน2 คัน แล้วก็มีโบติดเองอีก3 คัน เมื่อกี้ก็เกี่ยว ฝั่งนี้ไปฮะได้ไป3อุ้มครับยังเกี่ยวไม่หมดฮะ เหลือไว้ ทำสีข้าวสารกินครับ ก็แปลงนี้แปลงสุดท้ายฮะเดี๋ยวอาจารย์แห้งก็กลับบ้านละ แล้วก็อีก อาทิตย์นึงอีก1อาทิตย์ฮะเจอกัน กับกข15ครับ หรือมะลิเตี้ยที่เขาเรียกกันเมื่อก่อนนะฮะหรือ หอมจังหวัด นะฮะ หอมเชียงใหม่หอมสกล อะไรก็ว่ากันไป แต่รหัสของเขาก็คือกข15